All New สองพันยี่สิบถึงยี่สิบสอง เป็นรถหัวเดี่ยวนั่นเองนะคะ ราคาย่อมเยาวค่ะ ตัวนี้กันชนท้ายอย่างเดียวไม่รวมตัวหัวบอลอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ติดตั้งให้ฟรีเหมือนเคยค่ะ กับที่ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดอ่างทองเลยต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ในเซ็ตตัวนี้จะมีไฟถอย แอล อี ดี ให้นะคะ เราต่อสายเก็บสายเดินสายให้เรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงหนึ่งคู่นะคะ ตัวหัวบอลลูกค้าสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้นะคะ มืดตึบ ในส่วนของตัวงานก็จะเป็นงานโอบข้างนะคะ อ่า แล้วก็เป็นแป๊บนะคะ ด้านข้างกระชับรับตัวรถอยู่เลย กระชับรับตัวรถแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นงานตรงรุ่นนะคะ แล้วก็เป็นงานเลเซอร์คัตทั้งชิ้นนะคะ มาพร้อมที่เหยียบขึ้นลงค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ สามารถใช้งานเหยียบขึ้นลงได้ค่อนข้างสะดวกนะคะ เพราะว่าตัวงานเนี่ย เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ตีเป็นตีนเป็ดนะคะ ไว้เหยียบกันลื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายให้หนึ่งคู่เนาะ ในส่วนของตัวหัวบอลนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะซื้อเพิ่มได้ค่ะ มีสลักเอาไว้ใส่รอให้อยู่แล้วนะคะ ใช้งานลากได้จริงนะคะ ตัวนี้ลากได้กว่า สาม ตันเลยทีเดียวนะคะ ดีไซน์ก็จะประมาณนี้ ด้านข้างก็จะเป็นเลเซอร์คัตหนุ่ม สี่คูณสี่ แบบนี้นะคะ ระยะโอบคือประมาณนี้เลยนะคะ ไม่ได้ออกมาจากบอดี้รถเยอะมากเกินไปนะคะ กำลังสวยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งออกมาแล้วยื่นจากตัวรถประมาณนี้เองนะคะ น้ำหนักโดยรวมอาจจะอยู่ rate ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมนะคะ อ่า ไม่ได้หน่วง ไม่ได้หนักท้ายจนเกินไป คันนี้เป็น D-Max สองพันยี่สิบ หัวเดี่ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวขายึดก็จะอยู่ที่ประมาณ หก มิล มีคานรับตรงกลาง เราเก็บสายเดินสายให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวขาค่ะ ที่ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ กับกันชนท้ายหนุ่ม สี่คูณสี่ ค่ะ ตัวนี้ ราคาย่อมเยาวแน่นอน ย้ำราคาอีกครั้ง เฉพาะตัวกันชนท้าย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ แถมฟรีห่วงแดงหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็มีไฟถอย แอล อี ดี หนึ่งคู่ ตัวหัวบอลลูกค้าซื้อเพิ่มได้ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ติดตั้งให้ฟรีที่ร้านเจริญประดับยนต์ สนใจสินค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ เพิ่มเพื่อนที่ ไลน์ ได้เลยนะคะ เป็น ไลน์ ไอ ดี ของที่ร้านมีแอดข้างหน้าและตามด้วย เจ พี วาย เจ็ดแปดเก้า หรือว่าจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ หก สี่ แปด ค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ อยากจะเข้ามาดูของที่หน้าร้านก็ได้นะคะ เจริญประดับยนต์ตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ สามารถ search ใน Google Map ได้เลยค่ะ พิมพ์ว่าโกดังเจริญประดับยนต์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ